อองตวน ปินโต ฝากถึงชาวเขมรหลังถูกทัวร์ลงอย่างหนัก เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับอวงตวน ปินโต อดีตนักมวยไทยชาวฝรั่งเศส ที่ปัจจุบันผันตัวมาเป็นพิธีกรในสนามมวย ที่ถูกทัวร์ลงเมื่อครั้งที่เจ้าตัวได้โพสต์ถึงมวยกุนขแมร์ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 เดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2566 ออนตวน ปินโต ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กถึงชาวเน็ตกัมพูชา ที่เข้ามาคอมเมนต์ในแฟนเพจ Facebook ออนตวนปินโตขีดกลางออนตวน ปินโต ด้วยพฤติกรรมไม่เหมาะสมโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ขอร้องสำหรับชาวกัมพูชากลุ่มเล็กๆที่คอมเมนต์บนเพจของผมด้วยพฤติกรรมที่ไม่สุภาพต่อคนไทย ได้โปรดหยุดการกระทำแบบนี้นี่ไม่ใช่ที่จะทำ ผมไม่เห็นด้วยและจะไม่เป็นส่วนหนึ่ง ไม่สนับสนุนคำพูดที่แสดงความเกลียดชังหรือการเหยียดเชื้อชาติใดๆ งานนี้ทำเอาชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว